จนกระทั่งว่า ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะครับ 3-4 พันป่ะ นะ คนนะครับ คงจะ
ที่เรือนจำพิเศษพัทยา นายวุฒิศักดิ์ สิงหเดโช นายอำเภอบางละมุง พร้อมด้วยนายมานพ ชมชื่น ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษพัทยา นายภิญโญ หอมกลั่น นายกเทศมนตรีตำบลหนองปลาไหล นายยศพงษ์ รินทอง กำนันตำบลหนองปลาไหล พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ และชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบร่วมประชุมหารือแนวทางในการแก้ไขปัญหาของน้ำเสียที่ได้ถูกปล่อยออกจากเรือนจำพิเศษพัทยามานานกว่า 8 ปี จนประชาชนที่อาศัยในพื้นที่หมู่ 6 และหมู่ 7 ต่างได้รับผลกระทบกันมาเป็นเวลานาน นายมานพ ชมชื่น ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษพัทยากล่าวในที่ประชุมว่าสำหรับปัญหาน้ำเสียเรือนจำพิเศษที่เป็นปัญหาให้กับชุมชนปัจจุบันนี้ทางเรือนจำพิเศษก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับปัญหาที่เกิดขึ้น โดยต้องยอมรับว่าผู้ต้องขังที่เรือนจำพิเศษพัทยา ปัจจุบันมีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้น เกินกว่าจำนวนที่ระบบบำบัดน้ำเสียที่ทำไว้1เท่าตัว จึงทำให้น้ำเสียที่ต้องนำมาบำบัดก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว แต่ณปัจจุบันทางเรือนจำพิเศษพัทยาก็ได้พยายามย้ายอำนาจการควบคุมให้เหลือผู้ต้องขังในปริมาณที่น้อยลงโดยกระจายไปตามเรือนจำต่างๆ สำหรับการดำเนินการจัดระบบน้ำเสียของเรือนจำนั้น ได้มีการว่าจ้างบริษัทเอกชนเข้ามาดำเนินการ และที่ผ่านมาทางบริษัทเอกชนก็ได้แจ้งการเก็บตัวอย่างและวัดค่าน้ำ ก็พบว่าค่าน้ำเสียของเรือนจำมีปริมาณค่าน้ำเสียอยู่ที่ในระดับมาตรฐาน ซึ่งที่ผ่านมาทางเรือนจำก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นก็ได้ทำการว่าจ้างภาคเอกชนเข้ามาจัดการระบบน้ำเสีย แต่ปัญหาน้ำเสียที่ไหลข้ามถนนบริเวณหมู่บ้านชลิตา และหมู่ 6 ถึงหมู่ 8 ซึ่งประชาชนบอกว่าเป็นน้ำเสียของเรือนจำ ก็น้อมรับ ขณะที่นายภิญโญหอมกลั่น นายกเทศมนตรีตำบลหนองปลาไหลเปิดเผยว่าสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น ต้องยอมรับว่าประชาชนตำบลหนองปลาไหลได้รับผลกระทบโดยตรงมาโดยตลอดกว่า 8 ปีแล้วทั้งนี้ที่ผ่านมาทางเทศบาลได้ทำการประสานและพยายามแก้ไขปัญหามาอย่างต่อเนื่อง แต่เนื่องจากมีการเปลี่ยนผู้บัญชาการเรือนจำตามวาระทำให้การแก้ไขปัญหาดังกล่าวไม่สามารถดำเนินการอย่างต่อเนื่องได้ แต่ต้องยอมรับว่าปัญหาดังกล่าวส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมและความเป็นอยู่ของชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างมาก มาในวันนี้ทางเทศบาลก็อยากจะจบปัญหาดังกล่าว และไม่อยากให้เป็นปัญหาเรื้อรังแบบนี้อีก จึงอยากที่จะร่วมกันหาแนวทางในการแก้ไข เพราะชาวบ้านได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง พร้อมชี้ว่าหากน้ำเสียที่ปล่อยออกมาได้ค่ามาตรฐาน ก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม และไม่น่าจะเกิดกลิ่นรบกวนชาวบ้าน ซึ่งน้ำเสียที่ปล่อยลงแหล่งน้ำธรรมชาติในพื้นที่ตำบลหนองปลาไหลทุกเส้น จะมีปลายทางที่คลองนาเกลือทุกเส้น ด้านนายวุฒิศักดิ์ สิงหเดโช นายอำเภอบางละมุง กล่าวว่าสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น ถือว่าเป็นปัญหาที่ทุกฝ่ายต้องร่วมกันแก้ไขปัญหา ไม่ได้มานั่งจับผิดกัน ในส่วนของเรือนจำพิเศษพัทยา ที่ชี้ว่าค่าน้ำเสียที่ปล่อยลงท่อระบายน้ำนั้น ค่าน้ำเสียได้มาตรฐาน ก็อยากที่จะให้ทางเรือนจำลองปิดการระบายน้ำเสียออกจากเรือนจำเป็นเวลา1สัปดาห์ และให้ทางเทศบาลส่งเจ้าหน้าที่ทำการจัดเก็บน้ำเสีย เพื่อหาค่าน้ำเสียทุกวัน พร้อมเตรียมนำค่าน้ำเสีย1สัปดาห์จากนี้ มาทำการประชุมในสัปดาห์หน้าอีกครั้งต่อไป